สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังทับทิมชาแนลนะคะ แล้วก็ได้นำผลไม้มาให้พี่ดาวใจได้ทานแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พระนะคะ ผู้ใจดีนะคะ คุณแม่ลูกน้ำนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ น้องช้างสองเชือกนะคะ ตกงานนะคะที่พัทยานะคะ พี่ดาวใจก็ได้ทานแล้วนะคะ อีกเชือกหนึ่งของเรานะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะคะ ที่ได้เมตตาน้องช้างสองเชือกนะคะ หลายวันมาแล้วนะคะ ก็เงียบมากๆ เลยนะคะ ช่องไม่ได้ทานเลยนะคะ น้องช้างก็ได้ทานแล้วนะคะ พี่ดาวใจนะคะ อีกเชือกหนึ่งนะคะ อายุ 29 ปีนะคะ แม่ควาญก็ได้เอามาให้ทานแล้วนะคะ ก็ฝากแม่ๆ พ่อๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสะพานบุญให้น้องช้างด้วยนะคะ พี่ดาวใจก็ได้ทานแล้วนะคะ ผลไม้หวานๆ นะคะ ของคุณแม่ลูกน้ำนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ